เช็คด่วนเหรียญแบบนี้ราคาแพงต้องดูตรงไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเหรียญที่มีราคาแพงนะครับว่า ดูตรงไหนดูยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะมาสอนแล้วก็มาอธิบายให้เพื่อนๆในวงการนักสะสมเข้าใจกันนะครับก็ เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญรุ่นเก่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคย พบเจอกันมาบ้างนะครับ แต่ก็เชื่อว่ามีบางคนที่อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับก็เดี๋ยว ค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆศึกษาไปด้วยกันก็แล้วกันนะครับซึ่งเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่ หลายคนอาจจะมีคล้ายๆกันนะครับในบ้านเนาะแต่ก็ต้องค่อยๆดูนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับมาเลยจุดสังเกตความแพงอยู่ตรงนี้ครับ จุดสังเกตความแพงของเหรียญนี้นะครับไม่ใช่พระเศียรตรงหรือพระเศียรกลับนะครับจุดสังเกตความแพงของเหรียญนี้เนี่ย ผมให้ถ่ายให้เพื่อนๆถ่ายกันสักครู่หนึ่งว่า จุดสังเกตความแพงของเหรียญนี้อยู่ที่ตรงไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาเฉลยนะครับ จุดสังเกตความแพงของเหรียญนี้เนี่ยคือหางของเลขหนึ่ง นะครับ เหรียญนี้เนี่ย เป็นเหรียญที่ จะว่าดูง่ายก็ดูง่ายนะครับ แต่ถ้าไม่ตั้งใจดูเนี่ยก็จะดูยากนะครับเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญ10สตางค์ทองแดงปี 2500 นะก็ตอนนี้ปี 65 นะครับก็ 65 ปีมาแล้วนะครับจุดสังเกตความแพงของเหรียญนี้เนี่ยคือหางที่ยาวออกมานะครับเดี๋ยวผมส่องกล้องให้ดู นะครับขออนุญาต เห็นไหมครับ เลขหนึ่งหางยาวแบบนี้นะครับคือเหรียญ10สตางค์ทองแดงหางยาวซึ่งถือว่าพบเจอได้ยากกว่าแบบหางสั้นนะครับแบบหางยาวเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นบล็อกที่แปลกเป็นบล็อกที่หายากนะครับราคาซื้อขายตามกลุ่มนักสะสมเนี่ยอยู่ที่หลักร้อยแล้วนะครับถ้าใครมีเหรียญนี้เนี่ยก็ บอกให้รู้ไว้เลยนะครับว่าเหรียญนี้ปัจจุบันเนี่ย ถ้าสภาพ เห็นชัดๆนะครับ คือไม่ผ่านใช้หนักจนเกินไปเนี่ยก็ราคาอยู่ที่หลักร้อยนะครับ อยู่ที่ความสวยงามของเหรียญนะครับ เหรียญนี้เนี่ย ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเหรียญหางสั้นเนี่ยตัวอักษรจะ เป็นแท่งนะครับ แบบนั้นจะไม่แพงนะครับ แต่ถ้าเป็น แบบหางยาวนะครับ ก็คือตัวอักษรจะเรียวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เลข1จะหางยาวออกมา แบบนี้เนี่ยจะแพงกว่านะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้เอาแบบหางสั้นมาเนาะ ก็อธิบายกันให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เหรียญนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบหางสั้นราคาไม่แพงนะครับ หางสั้นตัวอักษรจะเป็นแท่งๆนะครับ แล้วเลข1กับเลข0จะเท่ากันนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนั้นไม่แพง แต่ว่าถ้าเป็นหางยาวแบบนี้เนี่ยก็คือตัวอักษรจะเรียวๆนะครับ แล้วก็เลข1จะยาวกว่าเลข0แบบนี้เนี่ย ราคาตามกลุ่มนักสะสมเนี่ยก็อยู่ที่ หลักร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็มาบอกให้เป็นความรู้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการนักสะสมนะ เผื่อว่าใครที่มีเหรียญเก่าๆอยากจะฝึกดูนะครับ ก็ ลองฝึกดูนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราไม่ฝึกดูเนี่ยเราอาจจะสับสนระหว่างเหรียญแพงกับเหรียญที่มีราคาถูกได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องลองดูก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยจริงๆก็มีหลายคนเนี่ยที่มีแบบหางสั้นนะ แบบหางสั้นคือยังไม่แพงหาง่ายนะครับ ผมจะบอกอย่างหนึ่งให้เพื่อนๆนักสะสมจำกันเอาไว้ให้ดีนะครับ จำให้ขึ้นใจเลยนะครับ เหรียญหาง่าย ไม่มีเหรียญไหนราคาแพง เหรียญหายากไม่มีเหรียญไหนราคาถูกนะครับ เหรียญหาง่ายเนี่ยถ้า เพื่อนๆ ไม่ได้มีญาติพี่น้องเป็นนักสะสมหรือว่า ไม่ได้เก็บสะสมมานานแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่าเหรียญหายากพบเจอได้น้อยมากๆนะครับ คือถ้าคุณเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนนึงเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณพบเจอว่าเหรียญไหนที่คุณมีเยอะๆเนี่ย คุณสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าน่าจะเป็นเหรียญหาง่ายนะครับ เพราะว่า อะไรที่พบเจอเยอะ พบเจอ ได้แบบไม่ยากเย็นอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญหาง่ายนะครับ ก็ พยายามอย่าเข้าข้างตัวเองนะ เราต้องฝึกดูนะครับ เพราะว่าผมจะบอกตลอดนะว่าเหรียญหาง่าย ไม่เคยมีเหรียญไหนราคาแพงนะครับ เหรียญที่แพงคือเหรียญหายากเท่านั้นนะครับ ก็พยายามสอนพยายามบอกตลอด เหรียญที่แพงเนี่ยจะต้องเป็นบล็อกที่แปลก เป็นบล็อกที่ มีจุดสังเกตความแพงนะครับ ยกตัวอย่างก็คือ ถ้าเหรียญบล็อกปกติเป็นบล็อกพระเศียรกลับอะ เหรียญ error coin หรือเหรียญตลกต้องเป็นบล็อกพระเศียรตรงอะไรแบบนี้ ซึ่งคนที่มีเนี่ยถ้าไม่ได้มีพ่อแม่พี่น้องหรือญาติเป็นนักสะสมหรือเก็บสะสมหรือเป็นพ่อค้าคนกลางเนี่ยพบเจอได้ไม่บ่อยแน่นอนนะครับ บางคนมีอย่างมากก็เหรียญ2เหรียญก็เก่งแล้วนะครับ ถือว่าเก่งแล้ว มีเหรียญ2เหรียญก็เรียกว่าเก่งแล้วนะครับ อย่างเหรียญนี้เดี๋ยวให้ดู อย่างเหรียญ5บาทคุดเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ ปี20กับปี22เนี่ยคือถ้าคนธรรมดามีเป็น10เหรียญไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะครับ เพราะว่า ถือว่าไม่ใช่เหรียญหายากอะไรเลยนะครับ ทางร้านเรามีขายนะครับ ใครอยากได้เนี่ยติดต่อได้นะ ทาง Facebook Fanpage เมตตามหามงคลนะครับ เหรียญหา ยาก แพงเสมอ แต่เหรียญหาง่ายไม่แพงนะครับ ปี20กับปี22ถูกจัดว่าเป็นเหรียญหาง่ายนะครับ ไม่แพงนะ ใครอยากได้ก็ติดต่อมาได้ที่ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลนะครับ ก็ราคากันเองนะครับ20กับ22เนี่ยเหรียญหาง่ายราคาไม่ค่อยแพง แต่24เนี่ยจะราคาค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่า24คือเหรียญหายาก ถ้าคุณเจอเหรียญไหนเยอะๆแล้วไม่ได้มีญาติเป็นนักสะสมหรือเป็นพ่อค้าสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นเหรียญหาง่ายนะครับ ก็อันนี้คือพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับ เหรียญแพงมีแต่เหรียญหายากเท่านั้นนะครับ โอเคเนาะก็อันนี้เป็นข้อมูลของเหรียญ ที่เอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ อย่างเหรียญบาทครุฑปี17เนี่ยถามกันทุกวันเลยว่าเท่าไหร่ นะครับ เหรียญบาทครุฑปี17นะครับ ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับธรรมดาธรรมดาเนี่ย ราคาไม่ได้แพงนะครับ ใครอยากได้ทัก Facebook เมตตามหามงคลมานะครับ ร้านเราแบ่งปันจริงๆนะครับ ราคาไม่แพง โอเคก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ